โครงการเยาวชนรุ่นใหม่เทได้ไร้บุหรี่ไฟฟ้า Pod Say No พร้อมกล่าวให้โอวาทสร้างความรู้ปลูกจิตสำนึกในกลุ่มเยาวชน พลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการเยาวชนรุ่นใหม่เท่ได้ไร้บุหรี่ไฟฟ้า Pod Say No โรงเรียนกีฬาจังหวัดนครสวรรค์ ตำบลบึงเสนาท อำเภอเมืองนครสวรรค์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมกล่าวให้โอวาทแก่นักเรียน โครงการเยาวชนรุ่นใหม่เท่ได้ไร้บุหรี่ไฟฟ้า Pod Say No โรงเรียนกีฬาจังหวัดนครสวรรค์ ตำบลบึงเสนาทจัดขึ้นในระหว่างวันที่ แปด ถึง เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อสร้างความตระหนักรู้ถึงพิษภัยและผลกระทบของบุหรี่ไฟฟ้าในกลุ่มเยาวชน เพื่อให้เยาวชนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับความอันตรายและโทษของบุหรี่ไฟฟ้า ซึ่งโครงการดังกล่าวเป็นแผนงานร่วมทุนสนับสนุนการสร้างสุขภาวะในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ ได้สนับสนุนงบประมาณให้กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านสันพิงยำสสส อบจ นครสวรรค์